เสร็จแล้วไปไหว้พระอาทิตย์หนึ่งรอบ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างกันนะคะ เนาะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลง หายใจเข้า หายใจออกขวา คู่ ซ้าย สู่ในท่าดาวดอก เสร็จแล้วจิกปลายเท้า สู่ในท่าแพลง วางเข่า อกขา ยืดตัวไป สู่ในท่าคลอปบ้า เสร็จแล้วสู่ในท่าชายโพส พักสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ยืดแขนไป ไปต่อเลยค่ะ วางข้อศอกลงนะคะ วางข้อศอกลง เห็นไหมคะ ยืดขาออกไป ยืดขาออกไปนะคะ บอกแล้ววันนี้ได้ทั่วร่างเลย แล้วสู่ในท่าแพลง เนาะสู่ในท่าแพลงพี่แมวจะนับแค่10พอ 10 9 8 ก้นไม่โด่งนะ 6 5 หลังเป็นไม้กระดาน 3 2 1 วางตัวลงไปนะคะ พักสักครู่ <coughs> พักสักครู่นะ พอแล้ว เอามือ เห็นไหม เอามือกำไว้ ข้อศอกเราก็วางไว้ ข้อศอกเราจะกว้างเท่ากับหัวไหล่นะคะ เราจะไม่กว้างไปกว่านี้ แล้วจิกปลายเท้าขึ้นมาสู่ในท่าแพลง เสร็จแล้วนะคะ ทำไปพร้อมๆกับพี่แมวเลย ยกขาขวาขึ้น วางลง 5 ครั้ง ขึ้น ลง ขึ้น ลง เกร็งหน้าท้องไว้นะ ขึ้น ลง ขึ้น ลง ขาซ้ายค่ะขึ้นลง ขึ้นลงเกร็งก้นไว้ด้วยขึ้นลง ขึ้น ลง ขึ้นลง ขึ้นลง พักสักครู่ ตอนนี้สะโพกกับก้นเราจะทำงานแล้วนะคะ พักแป๊บหนึ่ง พักสักครู่นะ เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้ว พักนานไม่ได้เดี๋ยวเครื่องรวน ให้พักแป๊บหนึ่ง ผ่อนคลายหน้าตาผ่อนคลายด้วยไม่คิ้วผูกโบนะพี่แมวเห็นนะ ไม่ต้องหัวร่อเลยจริง ทำไมวันนี้หนักจังไม่หนักไม่หนักอีกไม่กี่ท่าเองไปต่อค่ะ <laughs> ไปต่อค่ะพี่แมวยังไม่ย่อท้อเลยเห็นไหม จิกปลายเท้าขึ้นสู่ในท่าแพลงก์เหมือนเดิม นะหลังเป็นไม้กระดานยืดหน้าไปสักเล็กน้อยขวา กว้างออก อยู่ที่เดิม ขวาไปด้านขวา5 ครั้ง3 4 5ยืดตัวไป ขยับขา ไปซ้ายค่ะ ก้นไม่โด่งนะ เกร็งหน้าท้องไว้ เกร็งก้นไว้ <laughs> ฮู้ ลง พัก <laughs> พี่แมวหัวเราะอะไรหัวเราะตัวเองนี่แหละ เฮ้ย ไม่ต้องอดทนนะทำเพื่อรูปร่างของเรา <laughs> อีกนิดเดียว <laughs> อีกหนึ่งท่า <laughs> สวิตช์นิดหนึ่ง <laughs> พักหายเหนื่อยแล้วไปต่อ <laughs> ไปต่อเลย ตั้งมือไว้เหมือนเดิมนะคะสู่ในท่าแพลงจิกปลายเท้า จิกปลายเท้า ไปนะคะยกเท้าซ้ายแล้วบิดไปขวาแล้วกลับ เท้าซ้ายบิดไปขวาแล้วกลับ บิดไปขวาแล้วกลับ3แล้ว4 5ตอนนี้ สลับเท้าขวาไปซ้าย 1 2 3 4 5 พักก่อน พักสักครู่ เอามือ เอาหน้าผากวางลง แล้วกางมือคว่ำลงไป คว่ำลงไปข้างตัวเห็นไหมคะ เฮ้ย วางคางไว้ หายใจเข้า หายใจออก ยกตัวยกขาขึ้นพร้อมกัน แล้วค้างไว้ เป็นการคลายหลังนะ ทำไปพร้อมๆกัน <laughs> ค่อยๆลงมานะคะ ทำแบบนี้อีกหนึ่งรอบ หายใจ ผ่อนคลายก่อน ผ่อนคลายก่อน หายใจเข้า หายใจออก ยกทุกส่วนขึ้น ผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ค่อยๆ ตะแคงตัวไปด้านขวา แล้วพลิกตัวลงมานอน เสร็จแล้วเหรอคะพี่แมวยัง <laughs> ลงมานอนนะ กางแขนออก กางแขนออกกว้างเท่ากับหัวไหล่นะ หลังติดแมททุกขณะที่เรายกขาขึ้นนะ หายใจเข้ายกขาขึ้น หายใจออก บิดขาไปด้านซ้าย หันหน้าไปด้านขวา ไม่ต้องลงสุด แล้วหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกบิดขวา หันหน้าไปด้านซ้าย เข้าขึ้น ออก เข้าขึ้น ออก เข้าขึ้น ออก เข้าขึ้น พับเข่า พับเข่าเห็นไหม อยู่แค่นี้ หายใจเข้า ตะแคงเข่าไปด้านขวา แล้วเอาเท้าซ้ายไปไว้หน้าได้ ไว้หน้าขาขวา แล้วเอามือขวาจับขาซ้าย แล้วบิดหันหน้าไปด้านซ้าย ผ่อนคลาย ผ่อนคลายความรู้สึก ผ่อนคลายสิ่งที่เราตึงแล้วล้า ผ่อนคลายร่างกาย ผ่อนคลายจิตใจ กางแขนออก ค่อยๆดันเข่ากลับ แล้ววางเข่าไปด้านซ้าย เอาเข่าขวาอยู่เหนือเข่าซ้าย แล้วหันหน้าไปด้านขวา แล้วเอามือซ้ายจับเข่าด้านขวา หายใจ ผ่อนคลาย ค่อยๆกางแขนออก แล้ว ยกเข่าขึ้น เอามือกอดเข่าไว้ แล้ววางขาซ้ายลงไป แล้วเอาเท้าขวาไขว่ห้างกระดกปลายเท้า แล้วเอามือขวาดันเข่าขวาออกไป มือซ้ายวางลง ดันหลังติดแมท ผ่อนคลายนะ ผ่อนคลายหน้าตา เอามือทั้งสองด้านนะคะ ขวาซ้าย กอดเข่าซ้าย แล้วดันเข่าซ้ายเข้ามาหา ลำตัว กอดแน่นๆเลย เราจะคลายสะโพก คลายหลัง กระดกปลายเท้าขวาไว้ ค่อยๆวางเข่า ซ้ายลง แล้วเอาเท้าขวา ลงไปไขว่ห้าง แล้วบิดซ้อนเข้าไปในเท้าซ้าย ถ้าใครไม่ไหวก็บิดเท่าที่เราไหวนะคะ กางแขนออกขวาซ้าย แล้วบิดไปทางซ้ายหันหน้าไปทางขวา หายใจด้วย ผ่อนคลายด้วย คลายความตึงเครียด คลายหน้าตา ผ่อนคลายความรู้สึก ค่อยๆดันกลับ แล้วสลับด้าน วางเข่าขวา เอาเท้าซ้ายกระดกปลายเท้านะคะ เห็นไหม แล้วเอามือซ้ายผลักเข่าซ้ายออกไป มือขวาวางไว้ ให้เรารู้สึกนะ รู้สึกว่าแบบเราเริ่มแบบผ่อนคลายแล้ว ไม่เกร็ง ไม่เครียด ไม่รู้สึกว่าเราเบียดเบียนความรู้สึกตัวเองนะคะ เนาะ ผ่อนคลายหน้าตา ผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลายสิ่งที่เราตึงแล้วล้า วันนี้บอกเลยว่าขาหลัง ได้ความแข็งแรงกลับไปแล้วฝึกกันบ่อยๆนะคะ เอามือทั้งสองด้านประสานกันแล้วกอดไปที่เข่าขวา เห็นไหมคะ กอดไปที่เข่าขวากระดกปลายเท้าซ้าย เอา มือกอดเข่าเข้ามาหาลำตัวให้แน่นๆ แน่นเท่าที่เราจะทำไหว เราจะรู้สึกว่าสะโพกด้านซ้ายมันโดนตึงดึงเหมือนแบบโอ๊ยจะแตกเป็นเสี่ยงๆ หายใจ ผ่อนคลาย ค่อยๆไขว่ห้างแล้วเอาเท้าซ้ายนะคะ เนี่ยเท้าซ้าย พันไปที่เท้าขวา แล้วกางแขนออก แล้วล้มเข่าไปด้านขวา หันหน้าไปด้านซ้าย บิดไปค่ะ บิดให้รู้สึกว่าเราผ่อนคลาย เรารู้สึกว่าเราสบาย เราไม่ตึง เราไม่เครียด เราไม่รู้สึกล้าแล้ว หายใจเข้าออกตลอดเวลานะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดันกลับ เอาขาที่พันออกวางไว้ แล้วกอดเข่า กอดเข่าทั้งสองด้านนะคะ กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา กลิ้งซ้าย กลิ้งขวา โยกหน้า โยกหลัง แล้วกอดเข้าไปแน่นๆ เสร็จแล้วลองดูซิ เรากอดแน่นๆแล้ว ลองพยุงหัวเรายกขึ้นมา เอาหน้าผากกับหัวเข่าชนกัน ไหวไหม โก่งสะบักขึ้นมา แล้วโยกหน้าโยกหลังนะคะ แล้วดันตัวกลับขึ้นมานั่ง เป็นไงบ้างคะ วันนี้ได้อะไรกันไปบ้าง บอกพี่แมวสิ มีใครเหนื่อยไหม มีใคร <laughs> มีใครเหนื่อยบ้าง ถ้าเหนื่อยกด1นะคะ แล้วพี่แมวจะปรบมือให้เป็นกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ เราทำมาครบ1ชั่วโมง ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณความรู้สึก ขอบคุณสิ่งที่เรานำพา ขอบคุณทุกสิ่งที่เหวี่ยงให้เราได้มาพบแล้วเจอกัน จนได้มาร่วมเล่นโยคะด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ นามัสเต ขอบคุณค่ะ เนาะ เดี๋ยวเราไปจบพร้อมๆกัน แล้วพี่แมวขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของพี่แมวก่อนนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักใจดีตลอดเวลาเลยเนาะคือเสื่อกามันพร้อมอุปกรณ์เสริมเขาทำมาจากยางพารา 100% เหนียวแน่นกันกระแทก ไม่เคยกันความสวยให้ได้เลยเพราะว่าเราสวย ขอบคุณ Miracle Wellness Thailand นะคะเขาจะนำสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิงวัยอย่างเราเข้ามาให้เราดูก็ลองเข้าไปกดติดตามในเพจของเขาว่าเขาจะมีอะไรสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะเราอาจจะสวยก็ได้เราอาจจะสุขภาพดีก็ได้ก็ลองเข้าไปกดติดตามนะคะก็ฝากสนับสนุนเขาด้วยเมื่อมีเขาก็มีเราในวันนี้พี่แมวมีแรงที่จะทำงานมีแรงที่จะเสริมสร้างแล้วก็เอามาแบ่งปันส่งต่อให้กับเพื่อนๆก็เพราะมีผู้สนับสนุนที่น่ารักของพี่แมวนะคะเนาะหวังว่าทุกคนจะให้ความสุขแล้วก็สุขภาพของตัวเองได้กลับไปสมบูรณ์แข็งแรงกลับมาฝึกกันใหม่นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจบพร้อมๆกันไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออก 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 ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่กลับมาฝึกกันใหม่ดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงพี่แมวก็หวังว่าในไลฟ์นี้วันนี้หลายๆคนจะได้สุขภาพที่ดีกลับไป นะคะทำให้สม่ำเสมอทำให้คุ้นชินทำให้คุ้นเคยร่างกายเราก็จะได้แบบมีความแข็งแรงเกิดขึ้นในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย